ก็มีแบบว่าข่าว iPhone แบบ 15 ออกอะไรเงี้ยก็แบบว่าเอาไงดี
ซื้อใหม่
ซื้อใหม่เลยเหรอไอ้เหี้ยกูทำอะไรลงไปวะเนี่ยวันเนี้ยไอ้เหี้ยกูทำอะไรลงไปวะเนี่ยวันเนี้ยซื้อเสร็จเรียบร้อยล้มละลาย วันนี้แสนกว่า สรุปได้ iPhone 15 3 เครื่อง สรุปได้ iPhone 15 3 เครื่อง ปัดฟันน่ะปัดฟันเอาเนี่ย ทุกคนเห็นฟุตบาทนี้ปะแต่ผมไม่เห็นเนี่ยขูดไปอะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพาซ่ากันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มีแบบว่าข่าว iPhone แบบ 15 ออกอะไรเงี้ยก็แบบผม iPhone มันก็ใช้มาปีหนึ่งแล้วดิ iPhone 14 Pro Max 4 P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  อ่ะ ตัวนี้มันก็เหมือนแบบแบตเปอร์เซ็นต์แบตมันก็ลดลงครับความจุแบตเตอรี่มันก็ลดลงดังนั้นวันนี้ครับผมก็จะไปซื้อ iPhone 15 ครับผมก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูที่ Future Park รังสิตนะครับผม
อะไรมึงจะไปซื้อไอโฟนเหรอ
ใช่
ทำไมซื้อ
อ้าวก็ตามกระแสไงซื้อ iPhone
บ้าของมึงยังใช้ได้อยู่เลย
ไม่ซื้อ iPhone ครับเพราะว่าการลงทุนทุกปีก็คือแบบว่าเวลาซื้อ iPhone แล้วก็ไป turn เครื่องเก่าเนี่ยมันจะได้แบบราคาดีครับเพราะว่าถ้าแบบ
ซื้อกล้องดีกว่าซื้อกล้องไป
กล้องอะไร
ซื้อเลนส์ซื้อกล้อง
ไม่ต้องหรอก
ไม่ได้
พักไม่ได้
กูอยากได้กล้องอ่ะ
ไม่ครับอันนี้คือเถียงกับมันมา
เฮ้ยแต่ว่าราคาซื้อกล้องได้เลยไม่เอาไปซื้อกล้องไอโฟนเราใช้ได้อยู่แล้ว
แต่ว่ากล้องมันก็ยังใช้ได้อยู่แต่ว่า iPhone มันต้องเปลี่ยนเทราไบต์มันจะเต็มแล้ว
มันได้ที่ไหน ที่เสียบไมค์มันพัง
ก็ใช้โทรศัพท์หลังๆผมใช้โทรศัพท์อัดแยกทุกคนเห็นปะเวลาผมจะถือโทรศัพท์
ก็นั่นไงก็เพราะว่ามันพังไงจ๊ะ ก็ต้องซื้อกล้องนะ
ไม่ครับเพราะว่ากล้องมันใช้เมื่อไหร่ก็ได้แต่ iPhone อ่ะเดี๋ยวมันจะตกเทรนด์
ถึงขวดมึงเอานี่ก่อนมึงเอาให้มันได้ก่อนกล้อง
ไม่สนนะวันนี้ผมตั้งใจแล้วว่าผมจะซื้อ iPhone ครับผม
ไม่รู้แต่มึงจะเอากล้องมึงจะเอากล้อง
โอเคครับงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราออกเดินทางไปซื้อ iPhone กันเลยดีกว่าครับ
กล้อง
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เดี๋ยวออกเดินทางไปที่ Future Park รังสิตนะครับผมสีที่ผมดูไว้ก็จะเป็นสีไทเทเนียมนะครับน่าจะดี
ซื้อกล้อง
กล้องอะไร
กล้องดีกว่าเชื่อกู
อันนั้นเนี่ยอันนี้ iPhone ก็ใช้ถ่ายได้เหมือนกันเห็นไหม
ก็ใช่ไงก็ใช้ถ่ายได้
ไม่ก็ iPhone 15 มันจะดีกว่า
14ใส่เคสก็เหมือน15แล้ว
ไม่แต่ว่าถ้าสมมติ iPhone 15 จะเฟี้ยวกว่า แล้วก็กล้องหลังก็จะดีกว่า จะได้ไม่ต้องพกกล้องใหญ่ด้วย
ก็กล้องที่เรามีอยู่มันพัง ไอ้ที่เสียบอะมันก็พังอะ
ก็ซ่อมไงกล้องมันก็ไม่ใช่ถูกๆป่ะกล้องก็แพงกว่า iPhone อยู่แล้ว
iPhone เท่าไหร่อ่ะตีไว้50,000กล้อง50,000ได้ตัวท็อปเลย
50,000ได้ตัวท็อปไอ้มึงลองดูของรีวิวของไอแฟดใช้อะไรนะ PS5
ไอแฟใช้ F5
ถ้าเป็นทุกคนทุกคนจะเลือกอะไรอ่ะเอาจริงๆตอนแรกกูเลือกมาแล้วด้วยกูจะเอา iPhone โอเคทุกคนตอนนี้ก็หลังจากที่ตอนแรกว่าเราว่าจะไปฟิลกันทุกคนคือตอนเนี้ยเพื่อนที่ไปจองที่ฟิลอ่ะเขาบอกว่าคนต่อแถวเยอะมากแล้วก็มันเหลือแค่ตัว1เทราไบต์นะทุกตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนแผนกระทันหันครับเดี๋ยวจะไปวนดูในมองเทพแล้วกันว่ามันมีของหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันเลย
กูดูรีวิวกล้องแล้วไอ้ที่ตัวเหมือนไอ้แฟดอ่ะก็กูอยากได้กล้องไอ้แฟดอ่ะ
เอาอีกแล้ว ของไอแฟดใช้ GS5S
ใช่ GS5S กูอยากได้ตัวนี้วะ
แต่ของไอแฟดไม่มีกันสั่น
ก็เป็นตัว GS5
ก็เดี๋ยวซื้อโทรศัพท์ก่อนเนี่ยแล้วค่อยดูกล้องค่อยว่ากัน
โอ้มึงซื้อโทรศัพท์หรือซื้อกล้องเลยโอ้โหรวยโพดว่ะ
โอ้ยเอาไงเดี๋ยวว่าตอนนี้ชั่งใจหนักกันเนี่ยแล้วถ้าบอกเอานี่ความเป็นจริงแล้วนะกล้องอ่ะกล้องก็จำเป็นเพราะว่าเราต้องใช้ถ่ายคลิปเนี่ยคือกล้องตัวเก่าผมอ่ะมันเสียมันมีอะไรบ้างนะมึงเป็นตากล้องอ่ะ
มันมีทั้งไมค์เนี้ยที่ทุกคนสังเกตดูหลังๆไอ้ซ่าจะถือโทรศัพท์ซึ่งโทรศัพท์เครื่องนั้นอ่ะคือไว้อัดเสียงไมค์เสียจ้า
แล้วต้องบอกก่อนว่ามันมีเสียงานมาหลายรอบแล้วนะ
เนี่ยเห็นปะล่ะเพราะมันเสียงานไงกูก็เลยคิดว่าในเมื่อถ้ามีเงินกูก็อยากได้กล้องใหม่
งั้นเดี๋ยวไปดูนี่ก่อนถ้าไม่มีวอลกล้อง
ใน store ในมองเทพทุกคนในมองเทพมันมี
ดูดิ
store shop iPhone ด้วยนะ
เดี๋ยวแพ นให้ทุกคนดูก่อนตื่นเต้นนะ อันนี้คือกูวัดใจเลยนะถ้ามันไม่มีกูเอากล้องแน่นะ
มึงเชื่อป่าวว่าไม่มี ว่ามีเนี่ยยูสโตร์ นี่ยูสโตร์ปิดแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ย เหี้ย
ยูสโตร์ปิดเพราะฉะนั้นตามที่ตกลงกับเบอร์กี้อ่ะ
คนมันปิดหรือเปล่าเดี๋ยวผมไปดูให้แน่ใจก่อนโอ้อยากได้อ่ะคือตั้งใจเลยตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะดูรีวิวแบบนานมากอ่ะแล้วว่าจะอยากได้ iPhone จริงๆอ่ะเพราะว่าถ้าให้รอผมว่าอยากได้เลยอ่ะโอ้ทุกคนมันปิดจริงด้วยอ่ะมันปิดอ่ะทุกคนนี่อ่ะ iPhone 15 ดูดิเรียบร้อยไม่ได้ของ อยากใช้ตังค์วันเนี้ย
ถ้าใช้ตามวันนี้คือกล้องได้เลย
งั้นเดี๋ยวมึงลองดู iPhone 15 มือสองให้ก่อนดิ
ฮะ
ไม่เผื่อมีคนมาปล่อยอ่ะ
อ๋อถ้ามีปล่อยแต่มันจะบวกราคา
มึงลอง อะไรลองดูก่อน
กูขายกัน54,000เนี่ยตอนเนี้ย256ก็คือตัวเริ่มต้นเลย
โอ้เฮียวันนี้เขาบวกราคาเหรอ
ใช่พวกนี้มันจะไปบวกพ่อค้าไง
เป็นมึงจะเอาอะไร
เป็นกูเลือกกล้องเพราะว่าเนี่ยมึงดูอย่างตอนนี้เรายังใช้มือถือถ่ายอยู่เลย
มือถือเครื่องละครึ่งแสนนะ
กล้องเครื่องแสนก็โคตรดีเราทำงานสายนี้เราก็ต้องใช้กล้องดีๆสิ ตอนนี้มึงกำลังไปต่อรองกับพ่อค้าที่แบบว่าบวกราคา iPhone 15 มันไม่เชื่อผมอ่ะให้ผมซื้อกล้องนะเพราะว่าตอนนี้กล้องเรามันมีปัญหาเยอะ สีหน้าคนไม่ได้จองแค่นี้แหละ
ราคาขายบ้านราคาขายบ้านลดให้แค่500เองอ่ะแล้วก็ต้องไปเอาเองด้วย
แต่ถ้าเป็นกล้องนะตอนนี้มึงอยู่ที่มองเทพใช่ไหมมึงสามารถเรียกเขามาส่งได้เลย แล้วได้วันนี้ด้วยประเด็นอ่ะ
แต่กูถ้ากลัวกูดูมือสองนะกูไม่เอามือหนึ่งอะ
ก็มือสองก็ได้เจ้า GA5 ธรรมดาก็ถูกอยู่นะ
อุ้ยก็ไม่แพงนี่หว่า 25,000 พร้อมเลน
เนี่ยเห็นป่ะพร้อมเลนด้วย25,000
สรุปผมจะเอาเป็นกล้องแทนนะครับสรุปผมจะเอาเป็นกล้องแทนนะครับ
เย้ตริงตริงตริงเอา
ไม่เอาละ ผมจะเอาเป็น GH5 นะครับผมแล้วก็มีเลนส์อีก2ตัวก็รวมก็ประมาณ 35,000 นะครับ
เห็นป่ะถูกกว่าเยอะเหลือเงินกินขนมอีก
35,000 เดี๋ยวเขามาส่งหลังมอผมไปดูรีวิวก่อนเพราะว่าตอนนี้ผมบอกเลยว่ายังไม่ได้ดูรีวิวเลยโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวรอของมาส่งเสร็จปุ๊บแล้วเราไปเจอกันไปรีวิวตรงนั้นเลยแล้วกันเนาะ ไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ไปซื้อนัดรับนะครับผมกล้องใหม่ของเรานะครับผม GH5 ธรรมดานะครับเหตุผลที่ผมเปลี่ยนเนี่ยก็แบบเอ้ยลองไปใช้กล้องของแฟดสยองใช่ไหมแล้วมันเฟี้ยวไงตอนแรกอย่างที่บอกว่าจะไปซื้อ iPhone ไปเดี๋ยวไปดูของที่เราซื้อมากันดีกว่า ปึ๊บ นี่นะครับโอ้โหของอาจจะรกหน่อยนะทุกคนนี่อันนี้คือกล้องตัวเก่าของเรานะครับพลถามมันดีไหมมันดีมากนะแต่ว่าตัวที่เราไปซื้อมาใหม่ก็คือตัวนี้ครับ นี่ ไปเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องตรงนู้นดีกว่าโอเคครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเปิดดูแล้วกันว่ามันจะเฟี้ยวเงาะตะเกาะแคะหรือเปล่านะครับผมอันนี้รวมๆเลนก็ เกือบได้ iPhone 15 อยู่นะขาดอีกหลักพันอยู่ไป โอเคทุกคนหลังจากที่เราไปซื้อมาก็นี่ครับได้เป็น GH5 ผมซื้อเป็นมือ2นะทุกคนเพราะว่ารู้สึกว่ามือ2ราคามันแบบครึ่งๆอ่ะตัวนี้ body ตอนออกใหม่ๆนี่ 7 69,000 70,000 เลยนะตอนนี้เหลือประมาณ 20,000 ถือว่าคุ้มนะคู่นี้นะครับก็ประมาณ 30,000 กว่าๆถือว่าถูกมากนะ 30,000 กว่าๆก็เดี๋ยวเรามาลองเลยแล้วกันว่าคุณภาพมันจะเป็นยังไงอ่ะลองเทียบดูแล้วกัน GH5 กับตัว iPhone เหตุผลหนึ่งที่ผมซื้อตัว GH5 อ่ะคือ XS10 อ่ะบางทีภาพมันแตกเว้ยทุกคนมันเกิดจากอะไรรู้ไหมไม่ได้ setting และดัน ISO สูงแล้วก็โทษกล้องว่ากล้องมันไม่ดีแต่เพิ่งกลับมาศึกษานะ อู้มันก็สวยนะ
ใช่ สวยเลย
แต่ทำไมโฟกัสมัน ไม่ค่อยแจ่มเนาะ อ๋อโฟกัส อันนี้ผมสารภาพเลยว่าตอนที่ผมซื้อมาผมไม่ได้ศึกษาเลยหลังจากซื้อมาก็เพิ่งมาดูรีวิวคือรีวิวมันเมื่อ5 ปีที่แล้วอ่ะก็คือมันก็เก่าแหละ
ตอนนี้ครับพี่ชากำลังเลยว่าจะซื้อใหม่ดีไหม
จริงตอนนี้ผมนั่งดูรีวิว GH6 กันเนี่ย คือของแฟนสยองมันเป็น GH5S ใช่ป่ะแต่มันไม่มีการสั่นผมก็เลยซื้อตัวนี้มาแต่ผมไม่รู้ว่าตัวนี้ผมดู
ใช่
GH6 แล้วเฮีย GH6 ดีกว่าเยอะผมบอกเลยโอ้เซ็งว่ะไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลยว่ะว่าเอาไงดี
ซื้อใหม่
ซื้อใหม่เลยเหรอไม่แต่เราเพิ่งซื้อนี้มาเลยนะงั้นพร้อมปล่อยเลยวะ
ก็เอาอันนี้ไปปล่อยแล้วก็ซื้อ iPhone 15 แล้วก็ซื้อกล้องอีกตัวนึง
ทุกคนคือ GH6 มันดีมากอ่ะตอนนี้มือสองอยู่ประมาณ60,000
ก็เพิ่มอีกครึ่งหนึ่ง
60,000อ่ะไปผมคิดหนักนะเนี่ย
ซื้อใหม่
ซื้อใหม่เลยเหรอ
ซื้อใหม่
ไปครับอัน GH6 เจอกันอัน GH6 เจอกัน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันขายได้ไง
มันขายได้
มันจะขาดที่ไหนก็เหมือนเราไม่ได้ซื้อนี่เราไปซื้อ GH6 แทน
ใช่
ให้กำลังใจตัวเองอยู่
ไป อันนี้เราซื้อมาลองไปซื้อมาลองใช่ ไปไปไป
หลังจากที่ผมลองเทียบกับ XS10 เว้ยเอาจริงป่ะ XS10 ดีกว่า XS10 ดีกว่า เพื่อเวลาเซตให้เหมือนกันน่ะ XS10 มันโฟกัสไวมากอ่ะทุกคนอ่ะลองดูโฟกัสนี้มันเป็นยังไงผมไม่ชินโฟกัสอ่ะแล้วผมเพิ่งไปดูรีวิวมาบอกว่าจะเล่น Lumix อ่ะต้องทำใจเรื่องโฟกัสถ้ามาจากตัวฟูจิอ่ะคิดหนักเลยแล้วตอนนี้ก็เลยดูรีวิว GH6 ไว้
ก็คือจะเปลี่ยนแล้ว
ทุกคนผมว่าจะไปซื้อ GH6 โอเคทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปซื้อ GH6 นะครับผมไอ้เหี้ยกูทำอะไรลงไปวะเนี่ยวันเนี้ยไอ้เหี้ยกูทำอะไรลงไปวะเนี่ยวันเนี้ยเซ็งว่ะ ไงวะไปจัด GH6 กันเลย ไป และเรื่องก็เกิดขึ้นจนได้ครับผมตอนแรกที่ผมบอกกับทุกคนไว้ว่าผมจะมาเอา GH6 นะครับผมแต่ว่าทางร้านนะครับเขาแนะนำว่าถ้าสมมติว่าอยากได้โฟกัสไวแล้วก็ได้ full frame ด้วยเจ็บแต่จบแนะนำ S5 Mark II ครับผมก็เลยโดนไปครับผมโอ้โห body นะครับเปล่าๆนะครับประมาณ 70,000 นะครับแล้วก็ตัวเลนส์อีกนะครับประมาณเกือบ 30,000 นะครับผมแล้วก็ผมก็สั่งเลนส์อีกตัวหนึ่งก็ประมาณ 20,000นะก็โดนไปประมาณแสนกว่าโอ้โหเรียกได้ว่าเจ็บจัดเดี๋ยวไปดูแล้วว่ารีวิวจะเป็นยังไง โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยล้มละลาย วันนี้เป็นแสนเลยนะ
90,000 กว่า
วันนี้แสนกว่า
เออถ้ามารวมกันแล้วคือแสนกว่า
เฮ้ยเหี้ยแพงมาก โอเคครับทุกคนหลังจากที่ว่าเราไปซื้อมานะครับผมแล้วก็เปิดกล่องกันไปเรียบร้อยคร่าวๆที่บ้านก็วันนี้เมื่อวานคือคิดหนักจริงคือหลายๆอย่างที่ตอนที่ผมแบบเครียดจริงผมไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะแบบรู้สึกว่าตัวเองใช้เงินเกินนะครับผมตอนแรกว่าจะเอา iPhone 15 เครื่องหนึ่งก็บอกว่าจะแพงแล้ว
ใช่
แต่พอมาจบ E2 ตัวนี้สรุปได้ iPhone 15 3 เครื่องสรุปได้ iPhone 15 3 เครื่อง แต่ทางที่วิวไม่ดีอ่ะวิวไม่ดีใช้กล้องตัวเป็นแสน
เราต้องลงทุน
ตอนแรกผมอย่างที่บอกว่าผมจะซื้อ GH6 นะครับพอไปถามที่ร้านนะครับผมเขาก็บอกว่าทำไมไม่เอา S5 Mark II ล่ะผมบอกเอาอะไรอีกวะอะไรคือ S5 Mark II ผมก็เลยแบบดูรีวิวเสร็จปุ๊บไอ้เหี้ยแม่งเป็น full frame แม่งเป็น full frame โฟกัสมันไวกว่าแล้วก็เขาบอกว่าโฟกัสตัว GH6 กับตัว GH5 มันต่างกันไม่เยอะแต่ผมก็มีปัญหาตัวที่โฟกัสมันไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่สำหรับตัว GH5 ผมก็เลยฟันฟันน่ะฟันฟันเอาเนี่ย
ก็คือเอาสุดเลย
เอาสุดแล้วให้มันจบประมาณ 5-6 หมื่นเอาไปเสีย100,000ครับทุกคน แล้วก็ได้เป็นตัวนี้มาเพราะว่าตัว body กับตัวเลนส์ขายแยกเข้าใจคนว่ามันอยากได้เลยปะโอเคทุกคนอันนี้ก็มาลองกล้องนะครับผมมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมยังไม่เคยเห็นว่าแบบเทียบกันแล้วมันเป็นยังไงเลยนะอันไหนเดียวกัน
ว่าเหมือนกันนะตัวเก่าน่าจะดีกว่าด้วยเนี่ย
พูดฟุกไอ้สัตว์เอาดีๆ
เอาตัวใหม่ดีกว่าดูมันลายๆหลังเลยเนี่ย
อันใหม่ดีกว่าจริงหรือเปล่า
จริง
ใจกูแป้วนะไอ้เหี้ยมึงพูดถึงกูก็ดี
<laughs> ดีเลย ดีเลยดีเลย
อ๋อโอเคแต่เลนส์แพงนะถ้าซื้อแยกก็เลนส์แพงมากทุกคนแต่ว่าซูมคาเมล่าดูอยู่หรือเปล่า
แพ้เท่าไหร่นะ
เฮ้ยทุกคนผมอยากเห็นหลังกล้องแล้วว่ามันเป็นยังไงอะ นี่ครับก็ประมาณนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อคุณภาพของช่องที่ดีขึ้นนะครับเราก็ยอมที่จะจ่ายนะครับดังนั้นถึงวิวจะไม่มีแต่ใจผมรักผมก็จะทำต่อไปแล้วก็หวังว่าทุกคนจะ support ผมไปงั้นเดี๋ยวไปดูฟุตสวยๆจากตัว S5 Mark II แล้วกันนะครับเฮ้ยทุกคนงั้นสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับฝากกด Subscribe ฝากกดคอมเมนต์ให้กันเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็เราจะสัญญาว่าช่องเราก็
สปอตเข้าได้
สปอนเข้าได้นะครับผม ไป ตอนนี้ก็มืดแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้ประสบปัญหานิดนึง <laughs> ทุกคนเห็นฟุตบาทนี้ปะแต่ผมไม่เห็นเนี่ย นี่ครับ ดูดิ ขูดไปอะแต่ดีนะตรงนี้มันไม่โดนครับทุกคนตรงนี้ไม่โดนแต่ไปโดนใต้ท้องแทน